منهم بالله واليوم الآخر إلى عذاب.
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเห็นชอบโครงการ และได้รับความกรุณาตามที่ปรารถนาทุกประการ จากนั้นได้นำเสนอโครงการเพื่อขอการสนับสนุนของสภาจำนวน แปดสิบสี่ล้านแปดแสนสองหมื่นบาท ซึ่งเป็นองค์กรหลักที่ให้การสนับสนุนงบทั้งนำเสนอขอความอนุเคราะห์จากสมาชิกวุฒิสภา และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีใน
ขอต้อนรับและ
โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
สถานที่กันวันนี้ไปติดตามครับ
ค่ะทางรัฐบาลสนับสนุนงบประมาณกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทในการจัดสร้างมัสยิดกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ เพื่อใช้เป็นศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังจากรอคอยมานานกว่า สิบ ปีนายเอกชัยดาราไกรประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช นายกริยากิจจารักษ์รองประธานคณะกรรมการและคณะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของการก่อสร้างมัสยิดกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช หมู่ที่สามตำบลนาทรายอำเภอเมือง โดยนายกริยากิจจารักษ์รองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และรองประธานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดนครศรีธรรมราชได้กล่าวว่า มัสยิดกลางแห่งนี้ถือเป็นเกียรติศักดิ์ศรีของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทุกศาสนา และเป็นมัสยิดขนาดใหญ่ที่สุดที่รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณจัดสร้างให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากขอการสนับสนุนการก่อสร้างมานานถึง สิบสาม ปี ซึ่งจะก่อสร้างในเนื้อที่ เจ็ด ไร่เศษ ใช้งบประมาณก่อสร้างกว่า หนึ่งร้อยสี่ ล้านบาท ใช้เวลาในการก่อสร้าง เจ็ดร้อยห้าสิบ วันมัสยิดแห่งนี้เมื่อแล้วเสร็จจะใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจในวันสำคัญทางศาสนา มีห้องประชุมสัมมนา ห้องอบรมเยาวชน เป็นศูนย์รวมการบริหารกิจการของศาสนาอิสลาม เป็นจุดประสานงานศูนย์ราชการทุกภาคส่วน โดยในจุดเดียวกันหรือ One Stop Service ทางด้านของนายกริยากิจจารักษ์กล่าวเพิ่มเติมว่าในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้จะมีการประกอบพิธีวางรากฐานมัสยิดกลางแห่งนี้ โดยมีจุฬาราชมนตรี คณะกรรมการอิสลามกลางแห่งประเทศไทยเข้าร่วมพิธี รวมถึงได้